ซากุระสคูลซิมูเลเตอร์ใช้ชีวิตสีแดงหนึ่งวันสีอื่นเท่ากับตายพอเราเปิดเกมมาเราก็จะโดนสีอื่นเลยนะครับแต่ถ้าช่วยกันกดไลค์ เราก็จะมีหัวใจสามดวงพบกับตัวสีแดง นี่ได้แล้วเป้าหมายในวันนี้คือการไปซื้อน้ำแข็งใสที่วัดนะครับ ให้เราไปเลยนะครับเนี่ย มาตรงนี้เลยนะครับ มาตรงเหมือนเป็นวัดตรงนี้นะครับ โอเค แล้วให้เราค่อยๆเราเปิดงานนะครับเดี๋ยวจะโดนเอา โอเค เปิดงานแล้ว เปิดงาน โอเค แล้วเราก็ ค่อยๆซื้อนะครับ อืมซื้อก็ต้องลำบากซะด้วยสิ อ่ะหานี่ไง อันสุดอันแรกเลยนะครับ แล้วเราก็ลองมากินดูนะครับว่ามันมีสีอื่นนอกจากสีแดงหรือเปล่า อืมอ้าว ไม่นะเสียหัวใจสองดวงแล้วแต่ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเหลือหัวใจหนึ่งดวงครับ